Dowประเทศไทย รวมพลังชุมชน ส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรหลานด้วยทักษะ อี เอฟ เพื่อเติบโตเป็นคนเก่งและคนดีของสังคม แม่จ๊ะ ปิดเทอมนี้พ่อจะพาอิ่มสุขไปเรียนดนตรี แม่ว่าดีไหมจ๊ะ
เอาสิจ๊ะ แต่ว่าพ่อลองถามลูกก่อนนะ ว่าอยากทำกิจกรรมอะไร จะได้ไม่เป็นการบังคับหรือว่ากดดันลูกจนเกินไป
เอ๊ะ แล้วลูกของเรามีความถนัดด้านไหนนะ พ่อยังดูไม่ออกเลย
ถ้าอย่างนั้นเราต้องส่งเสริมกิจกรรมต่างๆให้ครอบคลุมด้านต่างๆให้มากที่สุด จะได้รู้ว่าลูกชอบหรือว่าถนัดด้านไหน เราจะได้ส่งเสริมได้ถูกต้อง และเราก็คงต้องให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง หมั่นพูดคุยกับลูก ไม่แน่นะ วันหนึ่งลูกเราอาจจะเปลี่ยนความสนใจ พบความถนัดใหม่ๆ แล้วอยากทดลองทำเรื่องใหม่ๆก็ได้นะ
นั่นสินะ พ่อก็นึกอยู่เหมือนกันว่าเราก็ต้องไม่ยึดติดกับความคิดคาดหวังเดิมมากจนเกินไป จนเผลอไปบังคับลูก มันอาจจะทำให้ลูกสับสนก็ได้นะ ว่าสิ่งที่ทำอยู่เป็นความต้องการของเขา หรือของพ่อกับแม่กันแน่